ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับบนช่อง YouTube นะครับ Man Tv Channel นะครับพบกับผมเช่นเคยครับช่างแมนรัตนบุรีนะครับผม วันนี้ก็มีสินค้ามือหนึ่งนะครับ อ่ามือหนึ่งในราคามือสองนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น USB สามจุดศูนย์ HDMI Capture นะครับเป็นตัว อ่า เอาไว้ไลฟ์สดนะครับผม stream เกม นะครับหรือไลฟ์สดผ่าน กล้องนะครับเข้ามานะครับที่กล่องตัวนี้นะครับ อ่านะครับ ไลฟ์สดเข้ามาที่กล่องตัวนี้นะครับแล้วก็ออกไป คอมพิวเตอร์นะครับผมนี่นะครับ พร้อมสายนะครับตัวนี้จะมีสายให้นะครับมีสายอ่า HDMI to HDMI นะครับแล้วก็มีนะครับเป็นสาย mini HDMI to เอช ดี เอ็ม HDMI ให้นะครับนี่สองเส้นนะครับสองเส้นนี้ไม่เหมือนกันนะครับผม แล้วก็มีนะครับ USB นะครับ สามจุดศูนย์ นะครับผมหนึ่งเส้นนะครับ มี power in นะครับไฟห้าโวลต์นะครับสำหรับนะครับ ต่อเข้านะครับตรงนี้นะครับผม กล่องใหม่เลยนะครับผมอุปกรณ์ใหม่นะครับ นะครับ อุปกรณ์ได้ทั้งหมดนะครับในกองนี้นะครับผมยกเซตเลยนะครับ พร้อมเอาไปใช้งานได้เลยนะครับผม นะ การใช้งานก็ นะครับใช้งานทั่วไปนะครับผม มีคลิปวิดีโอนะครับหรือค้นหาดูใน YouTube ได้นะครับในการใช้งานของกล่อง ตัว Capture นะครับ แคปเจอร์ การ์ด ตัวนี้นะครับผม นี่นะครับ อุปกรณ์ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับผมนี่ครับ ได้หมดยกเซตนะครับ ตัวนี้นะครับผมบอกก่อนนะครับกล่องนะครับรุ่นนี้นะครับผมที่ขายกันนะครับอยู่ใน Lazada หรืออยู่ใน Shopee นะครับตัวนี้ สองพัน กว่าบาทนะครับผมนะ ราคา สองพัน กว่าบาทนะครับแต่วันนี้นะครับ มีราคาพิเศษให้นะครับ นะฮะยังไงท่านใดสนใจนะครับไปอ่านดูใต้คลิปนะครับจะมีข้อมูลแจ้งไว้อยู่นะครับผม ก็คือยกเซตนี้ไปเลยนะครับพร้อมใช้งานนะครับผมของใหม่นะครับย้ำนะครับของใหม่มือหนึ่งนะครับ แต่นะครับเอามา ให้ท่านนะครับจับจองเป็นเจ้าของนะครับในราคามือสองนะครับผม นี่นะครับผม เอาไปไลฟ์สดได้เลยนะครับต่อ กล้องต่อกล้องนะครับต่อ จากอุปกรณ์นะครับต่างๆนะครับเข้าไป live streamer นะครับหรือถ่ายทอดสดได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับในที่หมายเลขโทรศัพท์ใต้ล่างคลิปนะครับจะมีข้อมูลบอกนะครับ สามารถติดต่อได้ทางช่องทาง เฟสบุ๊ค ทาง ไลน์ นะครับ รวมไปถึงเบอร์โทรศัพท์นะครับโทรมาสอบถามกันได้ก่อนนะครับผมนะราคาถูกอกถูกใจแน่นอนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับผมต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับสำหรับวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนครับสวัสดีครับ